เจ็ด ช่องทางนะคะ ที่เราสามารถขายงานดิจิตอลได้เลยนะคะ ที่มือใหม่ควรรู้นะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็น Redbubble นะคะ ช่องทางที่ สอง ก็จะเป็น Teacher Pay Teacher นะคะ ช่องทางที่ สาม ก็จะเป็น Line Store นะคะ ช่องทางที่ สี่ ก็จะเป็น Mini Canva ช่องทางที่ ห้า ก็จะเป็น Amazon นะคะ ช่องทางที่ หก ก็จะเป็น Creative f e t i c a นะคะ ส่วนช่องทางที่ เจ็ด ก็จะเป็น Etsy นะคะ ทั้ง เจ็ด ช่องทางนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำ AI เข้ามาช่วยในการสร้างชิ้นงานได้เลยนะคะ เพราะว่า AI ที่เข้ามาช่วยจะอยู่ในรูปแบบของการ generate รูปภาพนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวกับการให้ช่วยคิดเกี่ยวกับเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ ก็อย่าง ChatGPT generate รูปภาพก็จะเป็น Midjourney หรือว่า AI ตัวอื่นๆนะคะที่เราถนัดใช้เราจะเป็นแล้วก็จะเกี่ยวกับตัว Upscale ต่างๆ ที่ทำให้รูปภาพคมชัดมากขึ้นนะคะ ใน เจ็ด ช่องทางนี้นะคะ ที่ปิวขายได้ก็จะมีอยู่ สี่ ช่องทางนะคะ ก็จะมี Redbubble Teacher Pay Teacher Line Store แล้วก็ Mini Canva นะคะที่ปิวขายได้แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากสร้างชิ้นงานในรูปแบบของดิจิตอลนะคะ ตอนนี้ปิวมีอีบุ๊กที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะใน ของเว็บนั้นๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด อีบุ๊กนะคะ แต่ที่ทำเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง เล่มนะคะ ก็จะมีของ Redbubble แล้วก็ Teacher Pay Teacher นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาคุยกับปิวได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบก็กด save กดแชร์ กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะคะ